ทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมครับ ใครทำอะไรก็ต้องรับกรรมตามนั้น นะทุกการกระทำก็ต้องมีผลตามมาทุกรู การดำเนินคดีก็ว่ากันตามหลักฐาน นะครับนักร้องที่เหลืออยู่มีทั้งรถเบนซ์ มีทั้งเงินมีทั้งอะไรต่างๆก็โดนตรวจสอบอยู่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนไม่มีใครหรอกครับเป็นนักร้องแล้วไม่ได้เงินได้ทองมาร้องเรียนฟรีนะครับยิ่งร้องจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันเลยแสดงว่ารับจ้าง มาร้องเรียน ก็ได้ค่าจ้างครั้งละ 50,000 ครั้งละล้านว่าไป หลังจากนั้นพอตบทรัพย์สำเร็จ ก็ได้เงินอีก2 กิโล3 กิโล10 กิโล100 กิโลอาชีพนี้เป็นอาชีพที่รายได้ดี เพราะนักตบทรัพย์เป็นนักร้องกับอธิบดี ก็เป็นพวกที่โกงชาติบ้านเมือง รัฐมนตรีโกงชาติบ้านเมืองผู้บัญชาการโกงไอ้พวกตบทรัพย์มันก็ไปไถตังค์ นะไอ้พวกข้าราชการไปโกงเงินมาก็ต้องมาจ่ายเงินให้กับตบทรัพย์เขาเรียกอะไรตบทรัพย์มาเสร็จโดนตบทรัพย์ตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์นะครับ นะครับนะ ว่ากันไปครับพี่น้องครับ นะฮะ ว่ากันไปว่ากันไป ชัดเจนนะครับสบายๆนะครับ เรามาคุยกันยามค่ำคืนตามภาษาคนเมาไวน์ ตลกเจ๋งดอกจิกโดนไหมนะครับ ดูพยานหลักฐานไม่น่ารอดนะแต่ก็ยังมีสิทธิ์ในการสู้คดี นะครับส่วนจะชนะหรือแพ้ก็ว่ากันไป นะ ว่ากันไปครับ ว่ากันไป นะครับอาจารย์พูดถูกทุกคำครับ บ้านตรงข้ามหาเรื่องใส่ร้ายก็แจ้งตำรวจหรือไม่ก็ฟ้องศาลนะครับ นะครับ มีอะไรก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับสบายๆยามค่ำคืนนี้ นะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ครับ พรุ่งนี้ผมเป็นนักร้อง ร้องทนายเดชาจะได้กี่กิโลครับ นะครับพี่ศรีอยู่ไหนครับคดียึดบ้าน2 รอบ นะยึดบ้าน2 รอบครั้งแรกก็ไปยึดไปรอบนึงไปแจ้งตำรวจจับตกใจไป ออกไปพอหายตกใจกลับมายึดใหม่ คนที่ทำได้ขนาดนี้เขาเรียกว่าแม่งต้องหน้าด้านแบบสุดๆจริงๆคนไม่หน้าด้าน แม่งทำไม่ได้ยึดบ้านเขา2 รอบเลย นะครับ ข่าวลือปปช.บอก44 สสไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองจริงไหมไม่ทราบ เราจะไปคาดหวังอะไรไม่ได้นะครับ44 สสแก้กฎหมายมาตรา112มันก็อยู่กับปปช.ถ้าเขาจะมองว่า ถ้าเขาจะมองว่าล้มล้างก็ล้มล้างก็แล้วแต่เขาอำนาจมันอยู่กับเขา นะครับ จุกรูจุกรูนะครับ สบายๆเข้ามานะกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับ นะพี่ศรีจะโดนยึดบ้านไหมถ้าเกิดเป็นเรื่องของการฟอกเงินก็โดนหมดไม่เหลือครับเห็นได้ข่าวอาทิตย์หน้าเมียก็ถูกดำเนินคดีแล้วโดนแม่งทั้งผัวทั้งเมียไปเลย นะครับ สบายสบายนะครับ วันนี้ดูข่าวเห็น นายกไปเยาวราช คนใส่เสื้อแดงกันเต็มเลยแล้วถามว่าลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่อยู่นี่ลุงตู่อยู่ที่รวมไทยสร้างชาติ ก็แสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนไม่อยากได้เศรษฐาเป็นนายก เขาบอกว่าเลือกเศรษฐาได้เศรษฐี นะประชาชนจะเป็นเศรษฐีเป็นไงครับตอนนี้เราร่ำรวยกันไหมครับ เลือกนายกเศรษฐาประชาชนจะเป็นเศรษฐีจริงไหมครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนเราเป็นเศรษฐีกันหมดแล้วครับ นะ ยุคนี้นะครับเป็นยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำแม่งสุดๆเลยครับจุกรูครับจุกรู นะครับ นะคนเลย ตะโกนครับลุงตู่อยู่ไหนครับแสดงว่าเขาไม่อยากจะได้นายกเศรษฐา ก็หน้าเจือนหน้าแหกกันไปเลยแล้วก็ก้าวไกลก็ไปเดินครับ เดินกันเต็มไปหมดนะครับวันนี้ตรุษจีนครับซินเจียอยู่หยีซินนี้ฮวดไช้ นะครับ ยุคนี้แบกหนี้อ่วมเศรษฐกิจตกต่ำรัฐบาลไม่มีทางแก้ปัญหาได้ มีทางเดียวรอเงินกู้ครับ รอจะกู้เงินมาแจกอย่างเดียวครับก็ฝากนะครับ ฝากท่านนายก ใช้สมองคิดหน่อยว่าทำอย่างไรถึงเศรษฐกิจจะดีไม่ใช่รอจะกู้เงินมาแจกอย่างเดียว นะครับ นะ ราคาข้าวขึ้นเอาขึ้นเอาเลือกใครเป็นเศรษฐาเลือกใครเป็นเศรษฐีล่ะคะ เรื่องตะวันเหรอ เรื่องตะวันกับเรื่องการขัดขวางขบวนเสด็จ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมคงไม่อยากจะยุ่งนะอะไรที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ย พอเราไปพูดนิดพูดหน่อยเดี๋ยวเราก็ติดคุกแล้ว นะเพราะนั้นพี่เดก็ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องตะวันขัดขวางขบวนเสด็จอะไรต่างเนี่ยใครอยากพูดก็พูดไปนะเพราะว่ากูไม่อยากติดคุกง่ายๆนะกูไม่อยากติดคุกใครอยากจะพูดก็พูดไปนะครับ เรื่องตะวันเรื่องขัดขวางขบวนเสด็จเรื่องพิธาเป็นนายประกันตะวันอะไรพวกนี้ผมไม่อยากจะพูด เพราะอะไรเพราะมันก็จะเอาไปเป็นเรื่องของการ วิพากษ์วิจารณ์สถาบันเดี๋ยวก็ติดคุก นะถ้าใครอยากติดคุกก็พูดเลยนะ ถ้ามึงอยากติดคุกมึงก็พูดมึงไปแต่กูคงไม่พูดหรอก นะ ส่วนกูก็มีคำตอบมีความคิดของกูว่ากูคิดเห็นอย่างไรแต่กูขอไม่วิพากษ์วิจารณ์ นะกูคงจะไม่ไปเสือกในสิ่งที่ประเทศไทยเขาห้ามพูด การพูดถึงสถาบันมันมีความเสี่ยงก็ต้องติดคุกติดตารางถ้ามึงแน่มึงเก่งกันจริงนักมึงก็พูดกันไป นะใครจะบอกว่ากูอยู่เป็นอยู่ตายก็เรื่องของมึงไปมึงก็พูดกันไปครับ นะถ้ามึงแน่มึงเจ๋งไปมึงก็วิพากษ์วิจารณ์ไป นะกูเห็นติดคุกหมดเด็กผู้ใหญ่ก็ไม่รอด นะใครพูดถึงเนี่ยมันไม่รอดหรอก นะถ้ามึงอยากจะพูดจะอะไรก็เรื่องของมึงไปนะครับบางคนบอกก็บอกว่าพี่เดพูดถึงเรื่องสถาบันเรื่อง ตะวันเรื่องพิธาอะไรอะไรเกี่ยวกับสถาบันนะ คือมึงอยากจะพูดมึงก็พูดไปกูไม่ใช่วีรบุรุษกูไม่อยากติดคุก กูไม่ใช่ทนายอานนท์กูทนายเดชา นะมึงอยากจะทำอะไรก็เรื่องของมึงไปไม่ต้องเอากูเข้าไปเกี่ยวข้องกูไม่มีความเห็น นะเข้าใจนะ กูอาจจะชอบพรรคก้าวไกลแต่ว่ากูไม่จำเป็นต้องไปเห็นด้วยอะไรทุกเรื่องแล้วกูก็ไม่มีความเห็นอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องสถาบันมึงอยากจะทำอะไรก็ทำของมึงไป นะใครอยากจะพูดมึงแน่จริงมึง เดชาไม่แน่อะไรต่างๆกูไม่ไปยุ่งหรอกเรื่องสถาบันเพราะกูพูดไปกูก็จะลำบาก นะมึงอยากทำอะไรมึงก็ทำของมึงไปมึงอยากจะเก่งจะแน่จะอะไรก็เรื่องของมึงไปนะครับเพราะนั้นอะไรที่เกี่ยวสถาบันเนี่ยกูขอไม่พูดถึง และกูไม่มีแสดงความคิดเห็นถ้ากูอยากจะแสดงความคิดเห็น อะไรต่างๆเรื่องพวกนี้กูต้องไปคุยกับไอ้เฮงไอ้ไร เพราะไม่มีใคร ที่จะได้ยินพวกนี้ใครจะบอกว่ากูอยู่เป็นอยู่ตายก็เรื่องของมึงไป กูไม่เก็บมาคิด นะ วิจารณ์การเมืองก็วิจารณ์ไปไม่ใช่ให้กูไปวิจารณ์สถาบันเนี่ยกูก็ติดคุกเนี่ย นะเข้าใจนะ ชัดเจนไหมเนี่ยกูพูดตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว นะส่วนใครจะคิดว่ากูแน่ ต้องไปทำแบบนั้นแบบนี้ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูนะเพราะว่า ผมเลือก พรรคก้าวไกลเลือกพิธาผมชอบอุดมการณ์ แต่เรื่องสถาบันเนี่ยผมของดแสดงความคิดเห็นใครจะคิดว่าแน่จริงเก่งจริงก็ตามสบาย ผมชอบอุดมการณ์ เลือกพรรคก้าวไกลเลือกพิธาเพราะชอบอะไร ชอบอุดมการณ์ในการที่จะมาเปลี่ยนโครงสร้างประเทศ นะครับ นะเปลี่ยนโครงสร้างประเทศ นะปรับปรุงวิธีการคิดเรื่องปราบคอร์รัปชันอะไรต่างๆอันนี้ผมชอบ แต่เรื่องสถาบันอย่ามายุ่งกับกูกูไม่เอากูไม่อยากติดคุก ใครมึงเก่งนักมึงก็ว่ามึงไป นะเรื่องของมึง นะ ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกูนะครับ ว่าไปนะครับคำถามต่อไปครับ กรณีทักษิณ นะครับจะได้รับการพักโทษวันที่18 กุมภาพันธ์ก็ค่อนข้างแน่นอน นะครับแน่นอนครับเขาพักโทษก็กลับไปอยู่บ้านเขาอยู่กับลูกกับเมีย ก็ว่ากันไป ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียกว่านักโทษเทวดาคนหนึ่ง นะครับนะเขาก็สบายไปจะโดนอายัดตัวมาตรา112เขาก็ร้องขอความเป็นธรรมแล้ว ก็คงไม่มีการอายัดตัวเขาก็ออกมาอยู่บ้านเขาอย่างสบายใจ ก็คือเป็นนักโทษคนเดียวที่ว่าได้รับการลดโทษแล้วแม่งไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวคือนอนโรงพยาบาล นะคนนี้ก็ได้รับฉายาว่านักโทษเทวดาปล่อยเข้าไปครับ นะทำอะไรก็ไม่ได้ นะว่ากันไป ในเมืองไทยแม่งไม่มีอะไรที่มันเสมอภาค ไม่มีอะไรเสมอภาค นะก็ดูทักษิณด้วยกัน นะครับมันก็สามารถที่ว่า ทำผิดแล้วศาลจำคุกคดีทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่ต้องติดคุกก็เป็นเทวดาคนหนึ่งก็แค่นั้นก็มันก็จบไป เรื่องธรรมดา ก่อน 11 พฤษภาคม 67 จะมีการเปลี่ยนแปลงนายกเป็นลุงป้อมหรือ ลูกน้องลุงตู่หรือไม่ มันก็เป็นไปได้หมดมันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ทางการเมือง ถ้าผลประโยชน์ทางการเมืองมันลงตัวแม่งก็สามารถจะเปลี่ยนอะไรได้เพราะว่าพรรคการเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ยบางพรรค คือ พวกมันไม่ได้คิดถึงประโยชน์หาอะไรของประเทศชาติหรือประชาชนมันก็มองเลยว่าเรื่องผลประโยชน์ทางการเมือง